นี่ทุกคนดู เฮ้ย เอา อุ้ย
อุ้ย
ควันขึ้นในน้ำอุ้ยเหมือนกล่องไหม ไอ้
น่ากินกว่ากล่องอีกอะ
นี่มิวเสียนะนี่ดูดิ เอาอีกทีอ่ะ
อ่ะฮะรับดีๆอ่ะรับดีๆอ่ะ1 2 3เอาค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเรา ถะโหล่ โถ่ดากวันนี้เราจะมีอะไรมากินให้ดู ยั่วๆเลยจ้า แต่เอ๊ะคนไปซื้อเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ทิวเมื่อไหร่จะมาเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเผลอหลับไปแล้วนะเนี่ย และนี่ก็คือBaskis Robbinsจ้า เป็นไอศครีมนะแต่วันนี้เราไม่ได้ซื้อไอศครีมเป็นถังๆมาจ้า มีอะไรบ้างเอ่ย
อันดับแรกเลย อันนี้เป็นกล้วยเป็นไอศกรีมข้างในนะ
มินิโมจิ อันนี้ของพี่ฝ้ายมินิโมจิค่ะนี่ก็จะมี ไส้ชาเขียว มะม่วงแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ ของพี่ทิวอะไรเอ่ยกล้วย
กล้วย ล้วนๆเลย
มีอะไรอีกนะ
แล้วก็ นี่เป็นโมจินะข้างในน่าจะข้าวโพดไหมพี่ฝ้าย
อันนี้ ไหนขอดูหน่อย
ใช่ไหมเพื่อนๆข้าวโพดไหม
ของพี่ฝ้ายโมจิสตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วก็อันนี้เรียกอะไรนะ
แซนด์วิช
แซนด์วิช
ส่วนอันนี้ก็โมจิกินทีน
เฮ้ยนี่เหมือนป่องแป้งเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนกระป๋องแป้ง
ดูดิป่องแป้ง เป็นชาเขียวนะทานหน่อย
นี่ค่ะ
หล่อยังแป้งรสชาเขียวทุกคน
แต่มันเปิดยังไงนี่สิ
ดูดิ แป้งกินได้
เป็นแป้ง
ดู แป้งกินได้อ่ะ
โหหอมมากเลยค่ะ เอ้ยนี่ไงมีอันนี้อีกแล้ว
อะไร
เย็นป่ะเย็นป่ะ
เย็นนะเย็นนะ เฮ้ยดูดิ โคตรสุดอ่ะ
เอาอะไรก่อนดี โมจิโมจิโมจิ
โมจิอ่ะ
พี่ทิวเอากินชาเขียวก็ได้ เฮ้ยอันนี้
เดี๋ยวพี่ลองชาเขียว
นี่
แกะมาก็เป็นหน้าตาอย่างงี้อุ้ยเป็น รูปโมจิแหละ
อุ้ยอ้าพี่ทิว
รูปโมจิแหละ
อุ้ยอ้าพี่ทิว
กินเลยโอ้โหก้อนเบลอเลยนะ
อุ้ยไอติมชาเขียวอยู่ข้างใน
เย็นฟัน
อ้าว ทุกคน ฮ่า เฮ้ย มันแบบเสียงพูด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 ด้วยไอ้ก้อนนั้นน่ะ
ต่อไปกล้วย เฮ้ยแกมาหน้าตาเป็นไง มา เดี๋ยวเราลองกล้วยกัน
บานาน่า
มีแฟนแล้วมะ
เดี๋ยวยังไม่หมดเลย
นี่ นี่นี่
โมจิเหมือนกัน
อืม อืม
รสชาติเป็นไง
เฮ้ย อืม
หอม กล้วยอ่ะ
ก็เหมือนกินเนื้อกล้วยนะ
เหมือนกินกล้วยเลยอ่ะ
แปลกว่ะ เฮ้ย
หอมด้วย
อืม อืม
ละมุนมาก
มีกลิ่นหอมมากเลยนะ เอ้าเฮ้ย ติด
เล่นอะไร
ติด โอ้โหกลิ่น ติดจมูกเลย
นี่นี่
ติดจมูกเลย
นี่นี่
อุ้ย เฮ้ย
ว้าว
อุ้ยหน้าตาดู
แซนด์วิชไอศครีม
เฮ้ย โคตรสดอ่ะ ดูดิ
เดี๋ยวร่วง
เหมือนป่ะเหมือนนะเหมือนกล่องไหมเหมือนกล่องไหม ไอ้
น่ากินกว่ากล่องอีกอะ
รีวิวเสียนี่ดูดิเพื่อนๆดูนะ
น่ากินกว่าในกล่องอีกอะ
ในกล้องไม่รู้เป็นยังไงนะหูข้างนอกสีสดมากดู เดี๋ยวเราจะลองคำแรก
แรมอะแรม
มันน่าจะเป็นพวกบลูเบอร์รี่นะ รสชาติมันเดี๋ยวลองคำแรก
โบลาโบลา
อ๋อ
อุ้ยขอกินบ้างส
อืมิ
ขอกินบ้าง
อืม อืมบลูเบอร์รี่ อืม นุ่มมากคุณแพ่
มีช็อกโกแลตด้วย
อืม มังเต้มังเต้มังเต้
ละมุน ละมุนมาก มีช้อนอยู่ในนี้
เดี๋ยวไปเดินเล่นนะ
ใช่
เดินเล่นไปกินไปไปเดี๋ยวคนลานแล้ว
ไป
ไปกันเลยโอ้โหบรรยากาศโคตรดีนะครับผม เมื่อสักครู่นั้นข้างล่างนั้นที่เราไปนั่งกินกัน
น้ำลินๆเลย ครับ
รีวิวการกินหน่อย
นี่ค่ะ นี่ค่ะมันจะมีช้อนตรงนี้นะคะ แล้วก็จกช้อนออกมาค่ะแล้วก็คลี่ให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วถ้ากินไอติมแล้วนะคะ ก็ จกเข้าไปค่ะจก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 เข้าไปหมาบ ตักขึ้นมาค่ะตักขึ้นมา ไอติมชาเขียวก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
ไหนคุณป้อนผมบ้างสิ
จกอะจก จกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ จกมารับมาค่ะรับ รับโอ๊ยตุ้ม
อร่อยว่ะเอาอีกทีอ่ะ
อ่ะฮะรับดีๆค่ะรับดีๆค่ะ1 2 3เอาค่ะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้ฝ้ายมึงแกล้งกู มึงแกล้งกูไอ้ฝ้ายโอ้ยไอ้มึงวะอย่า มึงบอกแม่กู มึงอ่ะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวซื้อขนมให้กินเดี๋ยวซื้อขนม
ไม่เอา
เดี๋ยวพาไปซื้อขนม
กูไปแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปกินไปค่ะ
ไหนผมลองขอลองรสชาติผมบ้างอะ ผมจะลองรสชาติผมบ้างเอาดิ ดู อุ้ย ไอ้เป็นรสบู
แลมโบหรือบู
แลมโบกินี่
โอ๊ย เพื่อ
นี่ก็ไม่ได้แดกพี่น้อง รสชาติก็พิมพ์เสน คุณจะลองไหม
ไม่ลองไม่ลอง
คุณลองหน่อย
ไม่ลองไม่ลอง ไม่ลองไม่ลองไม่ลองอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ป้า อร่อยเลย
ไม่เอาแล้ว
เอาไหม
ไม่เอา
ไปเดิน เอามองอะไร
เป็นไงครับทุกคนบรรยากาศก็ดีนะค่อนข้างดีมากเลยนะ
ผม
อย่าหาทำนะอย่าหาทำ อย่าหาทำนะทุกคนอย่าหาทำนะ โอ้ทุกคนอันนี้มันป่าถั่วนะมันไม่ใช่ดอกไม้หรืออะไรนะในนี้มันไม่ใช่ดอกไม้หรืออะไรนะ มันคือป่าถั่วนะทุกคนเห็นไหมมันจะสวยนะทุกคน
ป่าถั่วที่มันตายแล้วทุกคน
ฮะ
ป่าถั่วนะ
แล้วก็จะทำไม
ถั่วมันตายแล้ว
มีผีปะ
หนาวมาก
แล้วมันจะมีผีไหม มันตายแล้วอะ
จริง
RIP ให้มัน
ไป
RIP ไปโพสท่าดิไปกระโดดโพสท่าดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเจออะไรอะ ทุกคนเราเจออะไรวะ
มันแตกในปากผมอะ
ใช่เหรอ เลยลองกินบ้างดิ เดี๋ยว
อ่ะผมให้คุณลอง
เราจะลองกินนะว่าคุณทิวค้นพบอะไรในนี้ เฮ้ย ทุกคน มันมีอะไร
ไปอีกคำอีกคำคุณไปอีกคำ
เป๊ะ เอา
เฮ้ยดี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  อ้าว คำ
ไม่เอาแล้ว
เอ๊ะนั่นดอกอะไรเอ๊ะ
อุ้ยนั่นดอกอะไรเสียบไว้ในลูก นั่นดอกอะไรเสียบไว้ในลูก นั่นดอกอะไรเสียบไว้ในลูก ฮะ ดอกอะไรคะพี่ทิว
ดอกทอ
ก็สวยๆอะค่ะ
ง อันนี้เป็น สระน้ำที่เขาทำมาใหม่นะ เพิ่งสร้างขึ้นมาเลย
ก็นี่ก็เป็นแบบสระน้ำส่วนตัวของพวกเราเองอะค่ะ
เพิ่งจ้างช่างไป แสนล้านวอนอะ
โอ้โหหมดเป็น10 ล้านพันล้านหมื่นล้านค่ะ ว่าแบบ รวยอะทุกคนรวย เราอะรวย ดูดิ บรรยากาศรอบๆแบบ พี่ดิวให้ดูภูเขาล้อมรอบนะคะเนี่ย
หันไปทางไหนเจอภูเขานู่นกับภูเขานี่กับภูเขานี่กับภูเขาภูเขาภูเขา
นี่ภูเขานี้จะอยู่ใกล้เราค่ะที่เราไปขึ้นมา แบบธรรมชาติสุดๆค่ะ แล้วมันก็คือแบบเหมือนเราได้อยู่เชียงใหม่ค่ะท่ามกลางเชียงใหม่
ไปเดินต่อไป
พี่ดิวจะกลับบ้านเดือนไหนคะ
อาจจะเป็นเดือนธันวามกรานะผม
ก็คือแบบเรากลับบ้านไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ทำไมผมรู้สึกเหนียวหน้าจังเลย
อาจจะเป็นเพราะไอติม ที่พี่ดิวกินซกมกเองก็เป็นได้ พี่ทิวคะ ทำไมเราถึงไม่กลับบ้านเลยล่ะคะ
ก็เขาปิดประเทศอ่ะ
มันแบบว่าให้กลับทีเดือนหนึ่งกี่วันคะ
เดือนหนึ่งตกประมาณ1,000 คนนะฮะ
1,000 คนนี่สิกี่เที่ยวคะ
4 เที่ยว 5 เที่ยวฮะ
4 เที่ยว 5 เที่ยวตอนที่พี่ทิวลองคิวไว้นี่ตอนแรกเลยคิวที่เท่าไหร่คะ
6,000 กว่า
6,000 กว่าเลยเหรอคะเนี่ย
ครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่คิวเท่าไหร่คะ
4,900 ครับ
4,900 นี่ใช้เวลากี่เดือนคะถึง
1 เดือนครับ
1 เดือนใช่ไหมคะ แล้วตกลงพี่ทิวจะได้กลับเดือนไหนคะ
ธันวามกราครับ
ธันวามกราเหรอคะเนี่ย
ฮะ
กลับไปพี่ทิวจะไปอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย พี่ทิวจะกลับไปที่จังหวัดอะไรก่อนคะ
อยู่ทั่วโลกฮะ
พี่ทิวตอบดีๆสิคะ
จังหวัด กรุงเทพมหานครฮะ
กรุงเทพมหานครนี่แถวไหนคะ
มันก็เป็นกรุงเทพพระประแดงพระประแดง
พระประแดงเหรอคะแล้วไปที่พระประแดงแล้วสมุทรปราการแล้วจะไปไหนต่อคะ
สมุทรปราการ พิจิตรฮะ
พิจิตรเหรอคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ หล่อไหมคะพี่ทิวคิดว่าพี่ทิวหล่อไหมคะเนี่ย
ก็พอได้พอตัวนะ คุณจะขำอะไร
หล่ออ่ะ
คุณให้เกียรติผมด้วย
ให้เกียรติตรงไหนดีคะทรงผมหรืออะไรดีคะ
ทรงผม คุณให้เกียรติทรงผมผมด้วย
ทรงผมนี้ท่านได้แต่ใดมาคะ
ก็ผมก็ไปตลาดนั้นแล้วไปเจอเห็ดทุกคน ไปเจอเห็ดปุ๊บผมก็มีแรงบันดาลใจจากเห็ดตัวนั้นอะ ว่ามันมีทรงผมเหมือนเห็ดผมก็เริ่มตัดเริ่มไว้มาก็มาเป็นอย่างเงี้ยอะทั่วไป ผมก็ได้มาพาเมียผมตัด
แล้ว อ๋อ
เอาคืออย่างงี้ผมพาเมียผมตัดและผมเห็นเมียมันเท่ไงผมก็เลยไว้ตามแม่งเลย
เท่หรือเด๋อคะ
เด้อเท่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 
<laughs> อ๋อต้นกำเนิดนี่มาจากรูปเห็ดใช่ไหมคะ
ใช่ผมไป
เห็ด อ๋อ
มาร์เก็ตผมไปเจอเห็ดมาก็นั่นแหละคือแรงบันดาลใจของผม
โอเคค่ะ
ผมแค่นี้ไม่คุยมาก
คุณจะไปไหนคะ
ตามผมอะ
โอเค ก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะทางช่องทาง TikTok ก็ถะโลโทดาค่ะ
ครับ
แล้วก็เฮ้ยฝ้ายค่ะมี2อันนะคะ TikTok ก็เพจถะโลโทดาค่ะ Facebook ทิวทะโลโทดา
ฝ้ายทะโลโซดาครับผม
YouTube ก็ทะโลโทดานี้นะคะ
อะไรก็ทะโลโซดาครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคน
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ
ค่ะ
แจ้งเตือนคลิปใหม่
ค่ะ
ของพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ